ซื้อเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใครนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ครับ หน้าหลักครับผม จากนั้น มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money mentor นะครับ และวันนี้ก็คือวันอังคารที่ สิบหก นั่นเอง วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮะ ดูตลาดครับ แดงทั้งตลาด อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูข่าวนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพราะว่าร่วงทุกตัวฮะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้เข้าไปซื้อเหรียญ โอ เอ็ม จี ให้ทุกคนได้ดูใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าเราซื้อในตอนที่คนอื่นเขากลัวเนี่ย เราอาจจะกำไรใช่ไหมบึ้ม ผ่านวันเดียวครับ ขาดทุนแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้สอนให้ทุกๆคนซื้อขายเหรียญเป็นนั่นเองนะครับผม อ่ะ ใคร ใครยังไม่ติดตามแฟนเพจใครนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจ Q Money Mentor ด้วยนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ครับผม ผมจะมีแคมเปญที่ยิ่งใหญ่นะครับผม ผมจะพาไปซื้อเหรียญที่มากกว่าต้นน้ำ บางทีเนี่ยเราดูใน Gate ดอท ไอ โอ หรือว่าในที่ต่างๆใช่ไหม เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้นน้ำแล้ว แต่พอเราเข้าไปซื้อเฮ้ยเรากลายเป็นดอยได้ไง ทั้งๆที่เราเข้าต้นน้ำแล้วนะ มันยังมีต้นน้ำมากกว่านั้นครับ ผมจะพาคุณไปซื้อตั้งแต่เหรียญนั้นเพิ่งเกิดขึ้นมาฮะ เอาว่าง่ายๆครับว่าเหรียญนั้นนะมีเจ้าของถืออยู่แค่คนเดียว คุณก็สามารถซื้อเหรียญนั้นได้แล้วครับผม คือโคตรของโคตรต้นน้ำเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราไปซื้อเหรียญพวกนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะได้กำไรเนี่ยมันก็สูงใช่ไหมครับ โอกาสที่เราขาดทุนกลายเป็นศูนย์บาทก็สูงเช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีสอนนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับ ที่ Fanpage Q Money Mentor นั่นเองนะครับผม และสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ลิงก์ ไลน์ Open Chat ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าฟรีได้เลยนะครับ ผมมาพูดคุยกันนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มช่วยกันตอบอยู่นั่นเองนะครับผม และวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อขายเหรียญบน binance นั่นเองนะครับผมเป็นตลาดที่มีคนซื้อขายเหรียญมากที่สุดในโลก แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ มากมายเยอะแยะมากมายให้เราไปทั้งฝากประจำก็ได้ หรือไปซื้อเหรียญต้นน้ำก่อนใครก็ได้เช่นกันครับผม ก็คือที่ผมมาสอนเหรียญ binance ในวันนี้นะครับ เนื่องจากมีข่าวนี้ขึ้นมาครับ เก็บภาษีเนื่องจากเราได้คริปโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องหนีไปเทรดแอปต่างประเทศแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมา ไป เราไปเริ่มกันดีกว่าครับผม อ่ะตรงนี้เราก็อยู่ในหน้าตาของแอป binance นั่นเองนะครับ ผมสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ถ้าเกิดใครยังไม่มีสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมันจะมีคำว่า binance อยู่ก็สามารถดาวน์โหลดตรงนั้นได้เช่นกันครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมด สองแอปพลิเคชันนะครับหนึ่งนะครับคือแอป binance นะครับผมแอปที่สองก็คือแอป True Money Wallet นั่นเองนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนติชมนิดนึงครับว่าชอบในการที่ผมถือกล้องถ่ายแบบนี้ หรือว่าชอบในการบันทึกหน้าจอแบบนี้นะครับ แบบไหนดูง่ายกว่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ ผมจะได้อัดคลิปต่อๆไปในรูปแบบนั้นนะครับเผื่อจะดูง่ายกว่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนชอบแบบไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผม โอเคฮะอ่ะซึ่งไอ้ binance เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราโหลดมาเพื่อในการเทรดนะครับ แต่ True Money Wallet เราโหลดมาทำไมนะครับ True Money Wallet นะครับโหลดมาเพื่อโอนตังเข้า binance นั่นเองนะครับผมเป็นวิธีที่โอนตังแล้วมีค่าธรรมเนียมถูกที่สุดนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องมีไว้นะครับ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเรากดเข้าไปใน binance นะฮะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ทำการลงทะเบียนนะครับถ้าเกิดใครมีรหัสอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะฮะ ก็กดที่ลงทะเบียนตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นประเทศไทยมาแบบนี้นะฮะกดถัดไปฮะ จากนั้นนะครับเราก็ให้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมตรงนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนด้วยมือถือได้นะครับผมแต่ตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้เราลงทะเบียนทั้งอีเมลแล้วก็เบอร์มือถือเผื่อว่าอนาคตเราเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเราเข้ามา binance เนี่ย binance ส่งรหัสแบบ โอ ที พี เข้าเบอร์เราเงี้ยแล้วเราเปลี่ยนไปแล้วทีนี้เข้ารหัส binance ไม่ได้เลยนะลำบากเลยนะทีนี้ยุ่งยากอีกนะครับผมเพราะว่า binance เวลาล็อกอินเนี่ยเขาชอบถามนะถามทั้งเมลถามทั้งเบอร์เลยนะครับก็ระวังในส่วนนี้ไว้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับไม่ยากนะครับไม่ยากเลยตรงนี้ผมขอเข้าสู่ระบบของตัวผมเองแล้วกันนะครับผม อ่านี่ก็คือหน้าตาของแอป binance นะครับก็จะมีเหรียญต่างๆให้เลือกมากมายอันนี้เหรียญเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม Moonriver นะครับผมก็ถ้าเกิดใครซื้อไว้ตั้งแต่ตอนกาวก็ตอนนี้น่าจะกำไรกันหมดแล้วนะครับผมโอเคฮะ ซึ่งตัว binance นะครับมีสองโหมดนะครับมีโหมดแรกนั่นก็คือโหมด Lite นะครับสำหรับคนที่เพิ่งโหลดแอปมาเนี่ยก็จะเป็นโหมด Lite อยู่แล้วแต่ถ้าปิดไปเนี่ยจะเป็นโหมด Pro ก็คือจะเทรดยากๆหน่อยอะครับผมมันจะแบบว่าอะไรที่แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ถ้าเกิดใครเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยแนะนำใช้โหมด Lite ก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราเข้ามาด้านบนนะครับมองที่มุมขวามือนะครับหลายๆคนที่เพิ่งโหลดแอปมานะครับตรง Verify เนี่ยก็ยังไม่ถูกติ๊กถูกแบบนี้นะครับก็เราไป Verify ให้เรียบร้อยนะครับในการยืนยันตัวตนก็ตอบคำถามกรอกข้อมูลต่างๆนะครับเหมือนกับการทำ Bitkub เลยหรือว่าถ้าเกิดใครไม่เคยทำเนี่ยก็แค่กรอกแล้วก็ตาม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 ไปครับแค่นั้นเองไม่ยากไม่ยากตรงนี้เราก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับประมาณวันหนึ่งได้มั้งนะครับก็เราก็ผ่าน Verify แล้วพอเราผ่านแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเทรดเหรียญบนแอปนี้ได้แล้วครับผมเราก็ไปดูที่ตลาดได้เลยนะครับว่าเราอยากซื้อเหรียญไหนอ่าเป็นเหรียญที่ชิบะอินุแล้วกันโอ้โหตอนนี้กระแสกำลังมานะครับแต่มานานแล้วช่วงนี้กำลังร่วงก็สามารถช้อนได้นะครับอ่าวันนี้ตลาดเป็นอะไรไม่รู้นะครับร่วงยับยับร่วงยับยับนี่ผมซื้อไว้หนึ่งล้านสี่แสนเหรียญนะครับผมแต่ผมซื้อตอนแพงแหละนะฮะถ้าซื้อตอนถูกนี่ผมน่าจะรวยไปแล้วโอเคนะครับถ้าสมมุติเราอยากซื้อชิบะอินุใช่ไหมเราก็กดเทรดตรงนี้เลยครับผมปักเข้าไป ตรงนี้นะครับเขาก็จะขึ้นวิธีการซื้อนะครับเราก็ซื้อเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยขั้นต่ำการซื้อเนี่ยก็ห้าร้อยถึงแสนหกนะครับก็ขั้นต่ำเลยครับห้าร้อย จากนั้นกดซื้อเลยนะครับผม นี่นะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับว่าคุณต้องการจะจ่ายห้าร้อยบาทนะคุณจะจ่ายช่องทางไหนนะครับ พี ทู พี อ่ะ พี ทู พี หมายถึงว่าคุณซื้อเหรียญต่อจากคนที่ขายอยู่ในแอปเนี่ย เขาอาจจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วคุณเข้าไปซื้อเนี่ยราคาเห็นปะเราจะได้เหรียญน้อยหน่อยเห็นปะ อันเนี้ยอันนี้ก็ พี ทู พี เหมือนกันครับแบงค์แบงค์โอนนะครับก็จะได้เหรียญที่น้อยเหมือนกันครับผมก็ สิบสี่จุดเจ็ด ก็คือเป็นคนมาขายใน binance นี่แหละแล้วเราก็ซื้อต่อจากคนอีกทีหนึ่งทำให้เราอาจจะได้ราคาเหรียญที่แพงนะฮะแต่อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมใช้ก็คือเราจ่ายผ่านบัตร True Money Wallet นะครับเราจะได้เหรียญเยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีค่าแก๊สที่ถูกที่สุดนั่นเองนะครับผมผมจะใช้ตัวนี้นั่นเองใช่ไหม ค่าที่เหรียญที่เราได้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งที่เราจ่ายเท่าเดิม โอเค ผมก็เลยแนะนำให้ใช้ True Money Wallet นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ refresh ราคานะครับ โอเคนะครับ ผมกดยืนยันนะครับ เมื่อกี้ refresh เพราะว่าเราทิ้งหน้าจอไว้นานไปนะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยตอนนี้เราได้นะครับ สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มูลค่า ห้าร้อย บาท ค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับ เราก็สามารถกดยืนยันในการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ปักเข้าไปนะครับ เราก็จะไปทำการสั่งซื้อตรงนี้ผมขอพักหน้านี้ไว้ก่อนเนาะ โอเค เราไปที่หน้า True Money Wallet กันแล้วกันนะครับผม โอเคครับ นี่เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าตา True Money Wallet แล้วนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ลงทะเบียนโคตรง่ายเลยครับ หรือว่า search ใน YouTube ก็ได้นะครับ มีสอนในการลงทะเบียน True Money Wallet นะครับผม จากนั้นนะครับ การที่เราจะโอนตังจาก True Money Wallet เข้าไปสู่ Binance ได้เนี่ย เราต้องมีบัตรที่ชื่อว่า V-Card นะครับสำหรับใครที่เคยเติมเกมมาก่อนน่าจะรู้จักอย่างแน่นอนครับผม เราเข้าไปที่ฉันครับผม จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ เนี่ยครับเราจะเจอ V-Card True Digital Card ของฉันนะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนบัตรเครดิตนั่นเองนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้ในการเติมเกมก็ได้ หรือว่าในการซื้อเหรียญผ่าน Binance ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับก็แทนบัตรเครดิตเลยนะครับสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตก็ไม่ต้องห่วงครับ สามารถใช้แอปตัวนี้แทนได้เลยครับผม ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูบัตรได้นะครับ แล้วมันจะมีรหัสหลังบัตรหรือเรียกว่า ซี วี ซี นั่นเองนะครับผมก็จะสามารถเอาไปกรอกตรงนี้ได้เลยนะ ทั้งหน้าบัตรเนี่ยสิบหก หลัก แล้วก็หลังบัตร สาม หลักเนี่ยเอาไปกรอกไว้ที่ตรงนี้เลย ที่คิวไม่เปิดให้ทุกคนดูตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคนสามารถตัดบัตรคิวออกไปได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ครบแล้ว คุณสามารถใช้ข้อมูลเนี้ยในการตัดบัตรซื้อของได้เลยคิวก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผม ถ้าเกิดใครสงสัยเนี่ยก็สามารถทักมาในไลน์กลุ่มได้นะ ว่าเออตรงนี้มันดูยังไงอะไรมันใส่ยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันบอกตรงตัวเลยฮะ เราแค่กรอกตามเราก็สามารถซื้อเหรียญได้แล้วครับผม ซึ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราจะเปิดใช้งานบัตรนี้ได้นะครับ เราต้องมีเงินขั้นต่ำในบัญชีนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ เราถึงจะเปิดบัตรตัวนี้ได้เนาะ โอเคครับ หลังจากที่เรามีบัตรตัวนี้แล้วเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมเงินเข้าไปนะครับ เติมเงินเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เท่ากับจำนวนที่เราต้องการที่จะซื้อเหรียญผ่านแอป Binance นั่นเอง เมื่อกี้เราตั้งไว้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทใช่ไหมเราก็ต้องเติมเงินเข้าไป ห้าร้อย บาทครับ แต่ขอเตือนนิดนึงนะครับ ตอนเติมเติมเผื่อไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เราซื้อ ห้าร้อย เติม ห้าร้อย เป๊ะ มันโอนเข้าไม่ได้นะ มันมีค่าธรรมเนียมนะครับ สมมุติเราเติม เราต้องการที่จะซื้อ ห้าร้อย ใช่ไหม เราก็ต้องสมควรเติมสัก ห้าร้อยห้าสิบ เพื่อโดนค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเข้าแอป Binance นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเติมตังก่อน โอเค คิวเติมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คิวเติมสดให้ทุกคนดูเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานจริงๆคิวเติมเงินซื้อเหรียญไปแล้วนะนี่ถือว่าเกินตัวคิวมาเยอะแล้วนะการซื้อเหรียญเนี่ย ก็โดยการให้กำลังใจคิวได้นะ โดยการกดไลค์กด Subscribe แค่นั้นเองครับผม ผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกเนาะ โอเคนะครับ เราเติมตังค์เรียบร้อยแล้วเงินทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปที่เหรียญชิบะอินุนะครับ เมื่อกี้หมดเวลานะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะล็อกให้เราประมาณสัก สี่สิบห้า วินาทีนะครับผม ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำใหม่นะครับ เพราะราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง กดซื้อฮะ เลือกอันเดิมเลยฮะผม กดยืนยันครับ อันนี้รู้สึกเราต้องซื้อเป็น ยู เอส ดี ที มาก่อนนะครับ เราค่อยไปเทรดเป็นชิบะอินุอีกทีหนึ่งก็คือเราซื้อเป็นเหรียญสหรัฐก่อนนะครับผม อ่ะ เราได้ประมาณนี้ครับแนวประมาณนี้ห้าร้อยสิบบาท อ่ะ กดยืนยันไป โอเค รอสามสิบวิครับ เรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว อ่ะ โอเค แปลงเป็นชิบะอินุอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม อ่า เผื่อแล้วเมื่อกี้หลายๆคนอาจจะเข้าไม่ทันนะครับ ผมกลับก่อนเนาะ เข้าเป็นชิบะอินุนะฮะ เทรดฮะ convert ตอนนี้ฮะ โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยฮะ เติมเพิ่ม ไม่พอ <laughs> ไหนบอกขั้นต่ำห้าร้อยแม่งเอ้ย โอ้ เราไม่พอครับ เรามีเหรียญไม่พอ โอเค เมื่อกี้เกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผม เมื่อกี้เขาบอกขั้นต่ำห้าร้อยใช่ไหม พอเราเติมมาห้าร้อยแล้วเนี่ย ขั้นต่ำในการซื้อเหรียญ ชิบะอินุเนี่ย มันต้อง ยี่สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ แต่เราเติมมาแค่ สิบสี่ ดอลลาร์ ถ้า ยี่สิบ ดอลลาร์ก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดเราเติมเท่านั้นเนี่ย เราสามารถซื้อบนหน้า Binance Lite ได้เลยนะครับ จริงๆ แต่ก่อนเนี่ย ไม่ต้องยุ่งยากแบบนี้นะ ผมสามารถตัดบัตรแล้วซื้อเป็นเหรียญชิบะอินุมาได้เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้มันต้องโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที ก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถึงจะซื้อเหรียญนี้ได้นะ แต่แต่ก่อนนะซื้อได้เลยนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับ เราเข้าขั้น Advanced เลยแล้วกันนะครับผม แล้วกดที่คนตรงนี้ครับ จากนั้นเนี่ยเราตรงเห็นตรง Binance Lite ใช่ไหม เราปิดไปครับ ตรงนี้เราจะเข้าสู่หน้า Binance Pro แล้วครับผม ตึงๆนะฮะผมให้เรากดมาที่ด้านล่างครับ ก็คือตลาดเหมือนกันนั่นเอง จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็หาชื่อเหรียญนะครับผม เอส เอช ไอ บี นะครับ ชิบะอินุนะครับผม S H I B นะครับผม slash ยู เอส ดี ที นะครับผม ชื่อนี้นะ เพราะเรามีเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ จะซื้อเป็นตัวนี้นะ ให้ดูตามนี้นะ โอเค เรากดเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยเรากดซื้อฮะ จากนั้นเนี่ยก็เหมือนเหมือนเมื่อวานเลยครับ ที่เราดูนะครับ limit ก็คือเราสามารถตั้งราคาซื้อได้ Market ก็คือซื้อราคาตอนนี้เลย ราคาเนี้ย ราคานี้เลยนะครับผม เราก็ซื้อเลยครับจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะได้มาประมาณ สองแสน กว่าเหรียญ คือโคตรน้อยเลยนะ โคตรน้อยเลย ในเดือนที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราลงทุน ห้าร้อย ได้เหรียญนี้ประมาณล้านแปดเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ซื้อไปฮะ กดซื้อเลยฮะ อ่า ตรงนี้ผมสร้างคำสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ น่าจะเสร็จเลยนะครับ เพราะว่าเราซื้อราคานี้เลยนะครับผม อ่ะ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่กระเป๋าเงินของเรานะครับผม ในหน้าคลิปเนี่ยผมมีอยู่ประมาณล้านสี่เนาะ ล้านสี่นะครับ ตรงนี้ก็มาล้านหกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ซื้อว่าซื้อเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ ต่อมากดขาย ขายยังไงครับ อ่ะ มาขาย พาขายกันฮะ ก็เข้าไปที่ตลาดนะครับผม ตรงนี้นะครับ บน Binance Lite หน้าเมื่อกี้ที่เราซื้อเนี่ย มันซื้อได้อย่างเดียวนะครับ มันขายไม่ได้นะครับ ถ้าขายเราต้องมาเข้าหน้านี้อยู่ดีนะครับ เราก็เข้าไปที่ชิบะอินุเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกอันบนเหมือนเดิมนะครับ เราต้องการแปลงเป็นเหรียญอะไรนะ อ่ะ ตรงนี้ มันมีความหมายนะครับว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเราซื้อด้วยเหรียญอะไรนะครับ เราซื้อด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ที เนี่ยเพื่อไปซื้อชิบะอินุ หรือว่าเราซื้อเหรียญเป็น บี ยู เอส ดี เนี่ยก็ Binance นะครับ เปลี่ยนเป็นชิบะอินุ อันนี้ก็จะมีหลายหน่วยนะครับ ให้เราเลือกกันนะครับ ว่าเราจะซื้อหน่วยไหนไปหน่วยไหนนะครับผม หรือว่าเวลาขายเราขายเหรียญชิบะอินุกลายเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ใช่หรือเปล่านะครับ ก็สามารถดูได้นะ ตรงนี้ก็มีความหมายเหมือนกัน ก็ลองศึกษากันดูครับ อืม จากนั้นนะครับ เมื่อกี้เรากดซื้อเราก็กดขายแค่นั้นเองครับ จากนั้นนะครับ ในตรงนี้เราก็ Market ใช่ไหมอ่า เราก็สามารถตั้งราคาขายได้นะครับผม เหมือนในคลิปที่แล้วเลย ถ้า limit ก็คือเราสามารถตั้งราคาขายแพงกว่าตลาด คือหลักการขายของเลย ถ้าเกิดเราซื้อมา เวลาเราขายเราต้องขายแพงกว่าใช่ไหม เราถึงจะได้กำไรที่เยอะขึ้น ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแหละครับ ถ้าเกิดเราต้องการขายแพงกว่าตลาดเนี่ย เราก็ใส่ไว้ได้เลยนะครับ หรืออย่างเช่นผมแบบ เฮ้ย บ้าว่ะ บ้าคลั่งใส่ไปบาทหนึ่งเลยนะฮะ ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ผมจะได้กลับมานะครับ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้ฮะ ก่อนมันจะถึงบาทหนึ่งนี่อีกนานเลยฮะ ก็อันนี้ใส่เล่นๆนะครับผม แล้วก็สามารถขายได้เลยนะครับผม แต่ขายตรงนี้เป็นการสร้างคำสั่งซื้อเฉยๆนะ ถ้าชิบะอินุไม่ขึ้นมาราคาหนึ่งบาท ผมก็ถือว่าไม่ได้ขายนะ ก็คือสร้างหลอกๆตัวเองไปงั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครแบบ เฮ้ย ราคาตรงเนี้ย เฮ้ย มันกำลังดีเลยกำลังสวย เราต้องการขายมันออกไปแล้วนะครับ เราก็กดที่ Market เลย Market ก็คือจะขายราคานี้เลยนะครับผม เราก็ใส่จำนวนชิบะอินุทั้งหมดเรานะครับ แล้วเราก็กดขายเลยนะครับผม ก็จะแปลงมาเป็น ยู เอส ดี ที ออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ขายนะ ผมต้องการซื้อเก็บไว้เนาะ โอเคนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนหลังจากที่เราแปลงเป็น ยู เอส ดี ที แล้วใช่ไหม พอเราขายออกเสร็จปุ๊บ เราต้องการ เฮ้ย จากเปลี่ยนมาเป็นเงินบาทกลับมาเข้ากระเป๋าเรานะครับ เราก็ต้องไปหาเหรียญที่ชื่อ ยู เอส ดี ที นะครับผม ปักเข้าไปนะฮะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับผม เราก็กดถอนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดต่อไปฮะ ต่อไปฮะ ต่อไปฮะ ถอนตอนนี้ฮะ โอเคฮะ เราก็เลือกเลยครับที่อยู่ address ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะงงๆในช่วงแรกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดทำเป็นแล้วมันจะเหมือนการโอนบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็คือเราใส่เลขบัญชีเนาะ เครือข่ายก็คือแบบว่าธนาคารอะไรก็อย่างเช่น ถ้าสมมติผมต้องการโอนกสิกรเราก็ใส่กสิกรตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็เป็นเครือข่ายว่า เออ คุณต้องการโอนเป็นของ Binance นะ เป็นของ Ethereum นะ อะไรเงี้ย เป็นเหมือนชื่อธนาคารไปครับผม จำนวนเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็เขาได้บอกไว้นะครับ ตรงนี้เราก็กดถอนนะครับ ก็จะเข้าไปสู่กระเป๋าหนึ่งของเรานะครับ ส่วนใหญ่ที่ควรจะโอนจากกระเป๋านี้ไปก็จะเป็นพวก Bitkub หรือ Satang Pro นั่นเอง ก็เพื่อจะแปลงเป็นจากเงินดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นเงินไทย แล้วก็โอนจากพวกแอป Bitkub นะครับ เข้าบัญชีธนาคารเราอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะไหลต่อหน่อยนะครับ แต่ก็จะแปลงเป็นเงินบาทได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยคิวก็ยังไม่ทำให้ดูนะครับผม เพราะว่าเงินของผมน้อยนิดแค่นี้ฮะ จะถอนมาทำอะไรฮะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ โอเคครับผม และในส่วนหนึ่งครับที่ผมบอกว่าตัว Binance เนี่ยสามารถเข้าซื้อเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใครนะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ครับ หน้าหลักครับผม จากนั้นเนี่ยเราตรงดูตรงนี้ครับ ตรง Launchpad นะครับผม ตรงนี้ฮะ คือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีว่าเฮ้ยเราเปิดตัวเหรียญน่ะขายเมื่อไหร่นะครับอีกสามสิบวันนะจะมีเหรียญตรงนี้เข้ามาขายเนี่ยคุณสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะซื้อได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเหรียญตัวนี้ครับตัวนี้จริงๆเริ่มให้เราเข้าไป pre-order แล้วนะก็คือเริ่มให้เราเข้าไปจองเหรียญตัวนี้ได้แล้วนะครับเมื่อประมาณตอนบ่ายโมงนะครับอีกยี่สิบนาทีเนี่ยก็คือจะลงขายจริงๆใน binance นะครับก็คือถ้าลงขายจริงเมื่อไหร่เราสามารถขายทิ้งได้เลยนะครับผมซึ่งการที่เข้าซื้อเหรียญต้นน้ำแบบนี้เรามีโอกาสที่เราซื้อวันนี้แล้วเราขายวันนี้ได้กำไรเลยนะครับผมผมเห็นบางคนนะครับซื้อห้าร้อยนะครับกำไรแบบห้าเท่าครับกลายเป็น สองพันห้าร้อย ภายในแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับผมตรงนี้ก็เหลือยี่สิบนาทีนะครับผมเรากดดูเพิ่มเติมไปนะครับเขาก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นเหรียญอะไรนะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับตอนนี้อีกยี่สิบนาทีเปิดนะครับหน้าตาเหรียญเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะกดเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีขั้นต่ำนะครับในการลงทุนนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง บี เอ็น บี นะครับก็ประมาณสัก สองพัน บาทนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ย มันจะมีค่าเฉลี่ยนะไม่ใช่ว่าทุกคนซื้อได้อย่างเช่นที่ผมบอกก็คือตัวแอปอ่ะมันจะคิดค่าเฉลี่ยขึ้นมาว่าไอ account เนี่ย account ที่เราใช้อยู่เนี่ยเคยถือ บี เอ็น บี ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดเราเคยถือเยอะ เราก็มีโอกาสที่จะซื้อเหรียญตัวใหม่ตัวเนี้ยได้เยอะแต่ถ้าเราแบบถือแบบน้อยมากๆอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยเขาเฉลี่ยออกมานะได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม คือต่ำกว่าเกณฑ์ที่จะเข้าซื้อได้อะเออคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดใครจะมาเล่น บี เอ็น บี เนี่ยก็ซื้อเหรียญ บี เอ็น บี ในการซื้อขายเยอะๆนะครับคุณจะได้มีโอกาสที่จะซื้อเหรียญที่เป็นเหรียญต้นน้ำก่อนใครนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ในวันเดียวเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะหรือในอีกส่วนหนึ่งครับเรากดกลับไปครับ อันนี้ในส่วนเรื่องเหรียญต้นน้ำครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับเพิ่มเติมครับแล้วเราก็เข้าไปดูตรงนี้ครับผม เขาเรียกว่า staking ครับ staking ถ้าเกิดตีเป็นคำพูดไทยๆเลยนะครับนั่นก็คือการฝากประจำสมมุติผมทำการฝากประจำตัวเนี้ย พี เอ็น ที ในระยะเวลา สามสิบ วันนะครับผมก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม หกสิบ วันก็ได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เก้าสิบ วันก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยิ่งฝากนานเราได้เหรียญมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เหมือนการฝากประจำที่เราเก็บดอกเบี้ยนะครับยิ่งเราฝากเงินเยอะขึ้นนะครับเราก็ได้ดอกเบี้ยมากขึ้นนั่นเองยิ่งเราฝากนานขึ้นเราก็ยิ่งได้เงินมากขึ้นนั่นเองตรงนี้ก็คือเป็นการฝากประจำนั่นเองก็สามารถมา staking กันได้แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะใช้เหรียญตัวเนี้ยเร็วๆนี้หรือเปล่าหรือเราจะไม่ได้ขายเข้าขายออกเราจะถือมันไว้นานๆเราก็มา staking เพื่อจะเพิ่มมูลค่าเหรียญให้มันมากขึ้นนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะซึ่งก็มีหลากหลายเหรียญเลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาฝากประจำกันได้นะครับขอเรียกเป็นฝากประจำแล้วกันเนาะตรงนี้นะฮะผมผมรู้สึกว่าจะมีตัวของชิบะอินุด้วยนะครับก็สามารถมาฝากประจำได้เนี่ยเห็นไหมชิบะอินุนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองฝากประจำให้ดูไหม เอ่อ เก้าสิบ วันไปเลยไหมล้านชิบะอินุเนี่ยเออนะฮะผมก็ staking ไปครับเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเราต้องการระบุจำนวนเท่าไหร่นะครับผมก็กดตรงนี้นะครับก็คือใส่ maximum ของเหรียญที่ผมมีเลยนะนะครับผมผมก็ จะทำการฝากวันนี้นะครับวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เริ่มฝากวันแรกเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะแล้วเราสามารถถอนได้นะครับวันที่ สิบห้า เดือน สอง นั่นเองนะครับผมจำนวนเหรียญชิบะอินุที่ผมจะได้กลับมานะครับอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญนั่นเองนะครับผมผมก็กด ติ๊กถูกแล้วก็กด ยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะครับเป็นการฝากเหรียญนั่นเองก็คำเตือนนิดนึงนะครับการฝากประจำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่ครบกำหนดระยะเวลาที่เราเลือกนะยกอย่างเช่นเก้าสิบวันเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะขายเหรียญนี้ออกไปได้เลยยกอย่างเช่นพออีกห้าวันผ่านมาเนี่ยชิบะอินุขึ้นไปบาทนึงผมแบบเฮ้ยอยากจะขายอยากจะขายเรามีอยู่ล้านหกเราขายได้ล้านนึงเลยนะครับผมอยากจะขายผมก็ขายไม่ได้นะเพราะว่าผมฝากประจำกับเขาไว้อยู่นะครับเก้าสิบวันต้องเลยเก้าสิบวันไปก่อนนะเราถึงจะขายเหรียญตัวนี้ออกไปได้นะครับผม ถ้าไม่ถึงเราจะขายไม่ได้ตรงนี้เราก็ต้องคำนวณความเสี่ยงว่าเฮ้ยเก้าสิบวันเนี่ยเหรียญตัวเนี้ยมีโอกาสขึ้นสูงไหมหรือว่ามีโอกาสลงสูงไหมหรือว่าเป็นยังไงนะครับเก้าสิบวันเราก็ต้องคำนวณกันดูว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะ
และในอีกหนึ่งฟังก์ชันของแอป Binance ก็จะมีการเทรดแบบฟิวเจอร์นั่นเองนะครับผมก็คือการที่เราสามารถที่จะทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงให้เราลองทายดูว่าเหรียญตัวนี้จะขึ้นหรือจะลงถ้าเราทายถูกนะครับเราก็จะได้กำไรในวันนั้นไปนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยคิวก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่าคิวไม่เคยเทรดเกี่ยวกับฟิวเจอร์เลยนะครับไม่มีความรู้เลยนะคิวก็เลยแนะนำนะครับหนึ่งช่องที่คิวติดตามอยู่นะครับแล้วก็ดูบ่อยๆดูทุกวันเลยครับพี่เขาแบบลากฟิโบนัชชีผมฟังแล้วผมเฮ้ยรู้สึกว่ามันสนุกดีนะฮะก็สามารถไปติดตามช่องนี้ได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ให้ความรู้คิวอย่างมากแล้วคิวก็อยากแบบให้พี่เขาสอนแบบตัวๆเหมือนกันนะฟังพี่เขาลากฟิโบนัชชีแล้วเออคือแบบเราก็อยากจะเข้าใจมากๆแต่แบบดูแล้วงงงงหรือว่าคนไม่เข้าใจอะนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามพี่เขาด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่เคยเทรดเกี่ยวกับ Forex มาอยู่แล้วเนาะก็จะคล้ายๆกันครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูครับฟิวเจอร์ตัวนี้
โอเคครับผมหวังทุกคนนะครับหลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะครับก็จะซื้อขายบน Binance เป็นรวมไปถึงการเข้าซื้อเหรียญต้นน้ำหรือการทำการฝากประจำบน Binance เป็นนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็มาซื้อขายให้ดูนะครับว่าบน Binance ซื้อขายยังไงนะครับผมฉะนั้นแล้วครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงทุนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับผม